ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้ สึนามิเงินลงทุน ศูนย์ข้อมูล Data Center มหึมามาก ใหญ่และเงินลงทุนเนี่ยมีมากกว่าครึ่งหนึ่งในยุคสมัยที่เคยส่งมนุษย์อวกาศไปลงดวงจันทร์เงินลงทุนนี้ทะลุเกือบ 16 ล้านล้านบาททั่วโลกกันแล้วนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda HR-V eHEV ใหม่ ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้ สึนามิเงินลงทุน ศูนย์ข้อมูล Data Center มหึมามาก ใหญ่ และเงินลงทุนเนี่ยมีมากกว่าครึ่งหนึ่งในยุคสมัยที่เคยส่งมนุษย์อวกาศไปลงดวงจันทร์เงินลงทุนนี้ทะลุเกือบ 16 ล้านล้านบาททั่วโลกกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ Dell'Oro Group เนี่ยเป็นสำนักวิจัยด้านเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะครับเขาได้ไปสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของจะบอกว่าอะไรฮะ S curve ใหม่ก็ไม่ผิดนะครับหรือว่าเป็นอุตสาหกรรม S curve ของใหม่เนี่ยนะฮะก็คือการสร้าง Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูล จริงๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยมีการสร้างศูนย์ข้อมูลแต่เป็นไปในเชิงลักษณะที่เป็นศูนย์ข้อมูลสำรองในกรณีที่เกิดปัญหากับข้อมูลหลักของบริษัท ซึ่งบางที่จริงๆไม่บางที่กับทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะเรื่องสถาบันการเงินเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อสำรองเกี่ยวกับข้อมูลสำคัญของบริษัทลูกค้าต่างๆที่อยู่ในสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นมันจะมีการตั้งไอ้เจ้า Data Center เนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ว่าไม่ได้มีขนาดใหญ่โตไม่ได้มีขนาดรองรับระดับภูมิภาคนะครับแต่ปรากฏว่าในยุคสมัยเนี่ยบริษัทพวกไฮเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Alphabet นะฮะเป็นบริษัทแม่ของ Google ไม่ว่าจะเป็น Meta บริษัทแม่ของทางด้าน Facebook ไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับค้าขายยักษ์ใหญ่ทั่วโลกตอนนี้ก็ไปบริหารเรื่องคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเรื่อง2 Solution Software ตอนนี้ก็ไปเรื่องของ Data Center เหมือนกัน แล้วยังมีทั้ง Intel ยังมีทั้งโอ้โหบริษัทที่เคยผลิตชิปวันนี้ก็หันมาเน้นเกี่ยวเรื่อง Data Center ได้ทุ่มงบประมาณทั้งหมดในการที่ไปสร้างธุรกิจ Data Center ทั่วโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับมักจะมาทางด้านแถบเอเชียกับอาเซียนเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเม็ดเงินตอนนี้จากบทวิจัยของ Dell'Oro Group นะฮะบอกว่าเม็ดเงินลงทุนศูนย์ข้อมูล Data Center ทั่วโลกในปี 2025 เนี่ยพุ่งรวมกัน มีมูลค่า มากกว่า 50% ของยุคสมัยที่ส่งมนุษย์อวกาศไปสำรวจดวงจันทร์ และเม็ดเงินนี้จะเพิ่มขึ้น 30% ในปีนี้ ส่งผลให้รู้ไหมครับว่าเงินลงทุนสร้างศูนย์ Data ที่เรียกกันว่า Data Center ทั่วโลกเนี่ยนะครับในปี 2025 เนี่ยสะสมจะขึ้นไปเป็นถึง 463,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 15.90 ล้านล้านบาทครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากๆเลยนะฮะ ถ้าตีอย่างเงี้ยเนี่ย มากกว่างบประมาณของรัฐบาลประเทศไทย 5 เท่าครับ ถ้าตีกลมๆก็ 16 ล้านล้าน ถ้าตีเป๊ะๆก็ 15.90 ล้านล้านบาท แล้วไอ้เจ้าเม็ดเงินตัวนี้ตั้ง 16 ล้านล้านตีกลมๆเนี่ยนะครับกลายเป็นเม็ดเงินที่ปรากฏว่ามากกว่าในยุคสมัยปี 1600 ปี 1960 ถึง 1973 ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ประเทศมหาอำนาจทั่วโลกแข่งกันส่งยานอวกาศพร้อมมนุษย์อวกาศไปลงดวงจันทร์ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีเงินลงทุน 318,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Data Center ในปีหน้าเนี่ยจะทะลุเป็น 463,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐอาจจะเป็นเงินบาทนะฮะในยุคสมัยส่งมนุษย์อวกาศไปดวงจันทร์ทศวรรษปี 1960 ถึง 1973 เนี่ยนะฮะยุคนั้นเนี่ย 10.91 ล้านล้านบาท แต่ปรากฏว่าสร้าง Data Center ตอนนี้ 16 ล้านล้านบาท โดยสรุปก็แสดงว่าเม็ดเงินลงทุนศูนย์ Data Center ทั่วโลกขณะนี้เนี่ยนะครับมากกว่าตอนสมัยยุคเป็นโครงการมนุษย์อวกาศถึง 50% เข้าไปแล้ว เหลือเชื่อจริงครับเห็นไหมฮะอันนี้เหลือเชื่ออย่างมากๆเลยนะฮะทำให้ตอนนี้นี่นะครับถามว่าทำไมการลงทุน Data Center จึงกลายเป็นคลื่น สึนามิในแง่ของเงินลงทุน จึงกลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ จึงกลายเป็นอนาคตและเป็นสินค้าและบริการแห่งอนาคต ทั่วโลกตอนนี้ ข้อมูลของท่านผู้ชมเนี่ยนะ อยู่กับทุกค่ายทั้งนั้น อยู่บนคลาวด์ทั้งนั้น แล้วเวลาจะไปไหนมาไหนตอนนี้ใช้อะไรเป็นหลักในการสื่อสารทำธุรกรรมมือถือ นะเพราะฉะนั้นแล้วต่อไปนี้เนี่ยนะครับหมดยุคที่บอกว่าต้องมีสมุดไดอารี่จดซึ่งจริงๆก็ยังจดกันอยู่เนี่ยนะฮะหมดยุคนี้จริงๆนะครับหมดยุคหนังสือพิมพ์ไม่มีหมดยุคสื่อสิ่งพิมพ์ไม่เกิดแล้วนะฮะทุกอย่างอยู่บนคลาวด์ทุกอย่างอยู่บนเรียกว่า Gadget IT เพราะฉะนั้น Data Center ในแต่ละภูมิภาคต้องเกิดขึ้นเพื่อรองรับถ่ายโอนข้อมูลของคนคนหนึ่งที่เวลาเดินทางไปแต่ละภูมิภาคทั่วโลกไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวหรือไปทำธุรกิจหรือมีโรงงานอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นแล้วนี่นะครับ พวก Data Center จึงต้องใช้ระบบการประมวลผลที่เรียกกันว่าเป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นเงาตามตัวครับ เพราะตอนนี้อะไรฮะจะเอาคนมาทำงานแทนก็ใช่นะฮะเพราะคนก็เกิดน้อย คนแก่ก็มีมากขึ้น ใช้คนไม่พอแล้วละครับต้องขึ้นถึงขั้นเป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ทำงานแทนคนเข้าไปแล้วดังนั้นจุดนี้เองจึงทำให้ไม่ว่าจะเป็น Amazon ก็ดีอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ฮะ Microsoft Amazon นะครับ Apple นะฮะ Alphabet นะฮะ Meta นะฮะแล้วก็ยังมีพวกบริษัทเล็กๆในแต่ละประเทศที่ทำด้าน IT คุณก็ต้องทำ AI และ Data Center ก็เลยเป็นที่รองรับตรงนี้ขึ้นมาอย่างมากนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแล้วในที่สุดเนี่ยอนาคตตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเมื่อมี Data Center มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ Data Center เนี่ยต้องใช้ไฟมากขึ้นนะครับไฟฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้น ยิ่งจะต้องผลิตไฟฟ้าในแต่ละประเทศมากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับกับการเกิดศูนย์ Data Center 2 ก็จะเกิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ธุรกิจในการผลิตชิ้นส่วน หรืออิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้พวก Data Center ซึ่งก่อนหน้านี้มีมาอยู่แล้ว แต่ว่าจะต้องผลิตมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการควบคู่ไปกับไมโครชิปแบบประมวลผลที่เรียกว่า generative หรือว่าการประมวลผลที่ใช้ AI เข้ามาเกี่ยวข้อง 3 สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ จะต้อง train คน หรือจะต้องมีคนที่มีประสบการณ์สูงในการที่จะบริหารจัดการข้อมูล ระหว่างการใช้ AI กับ Data Center นั่นก็จะกลายเป็นโอกาสของอาชีพนี้เกิดขึ้นในอนาคตขึ้นมานะฮะ สิ่งสำคัญต่อไปครับวิศวกรสายทางด้านของการออกแบบข้อมูลของ AI ก็จะเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศในการช่วงชิงการเป็นศูนย์กลางหรือ Data Center ประเทศไหนชัดสุดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ตามมานะฮะ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันทำให้เกิดเม็ดเงินลงทุนกันอย่างมหาศาลทั้งในแง่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ peopleware นะครับ ไทยเองก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งในการเดินทางมาเยือนมาประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าเม็ดเงินลงทุนนั้นเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยปี 68 นะครับดีขึ้นเท่าเดิมหรือว่าแย่ลงเมื่อเทียบกับปีนี้นะฮะ